ผมมีเพื่อนคนหนึ่งขับแลมโบมาทำงาน บางวันเขาก็ขับมัสแตง วันไหนไม่อยากขับซูเปอร์คาร์ก็มี Ford Ranger Raptor นะครับ
งานนี้ไฮโซแพทริกตัวจริง บ้านมีรถเยอะมาก เลือกคันไหนไปรับเบสดี โดยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีโปรไฟล์ดีมากๆ ทั้งหล่อรวยและมีความสามารถครบด้าน อย่างหนุ่มแพทริกปวริศที่ตอนนี้เป็นขวัญใจของสาวเบสรักวนีคำสิงห์เพราะทั่วทั้งวงการยูทูบเบอร์ก็เชียร์ให้สาวเบสได้คบหาดูใจกันกับหนุ่มแพทริกเพราะหนุ่มแพทริกเองก็ชื่นชอบสาวเบสออกหน้าออกตาและจีบสาวเบสแบบจัดเต็มมากๆ โดยงานนี้หนุ่มสไปร์ SPD ก็เคยไปถ่ายที่บ้านของหนุ่มแพทริกปวริศโดยได้พูดถึงจำนวนรถที่บ้าน งานนี้ต้องบอกเลยว่ามีรถเยอะมากๆและหลากหลายแบรนด์แบบสุดๆ มีทั้งแบรนด์ที่ดูไฮโซหรูหรา ราคาสูงถึงหลากหลายล้าน รวมไปถึงวันสบายๆ ก็จะขับอย่าง Ford Ranger Raptor ก็เป็นอีกหนึ่งคันสำหรับวันสบายๆ ของหนุ่มแพทริกนั่นเองค่ะ และต้องยอมรับจริงๆว่าบ้านรวยมากๆ ถึงขั้นทำโรงรถติดแอร์ให้กับรถเลยทีเดียว งานนี้สาวเบสขา ถ้ามีหนุ่มแพทริกเป็นหวานใจจริงๆ คงจะเหมาะสมกันอย่างมาก เพราะหนุ่มแพทริกก็ดูรวยอย่างมากจริงๆ ส่วนสาวเบสก็ทำงานอย่างหนักและมีเงินมากมาย เวลาที่ทั้งคู่เปกันไปเปกันมาคงจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ หวังว่าสาวเบสจะเปิดใจให้หนุ่มแพทริกขับมารับไปเที่ยวทุกๆวันนะคะ แค่คิดก็มีความสุขมากๆแล้ว และยินดีกับสาวเบสสุดๆค่ะ ขอขอบคุณแพทริกปวริศและเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ